อ่าแรงๆแบบนี้นะครับ อาหารก็จะหายากสักหน่อยหนึ่ง เล่นฝักขี้เหล็กครับผม นกแขกเต้านะครับ หรือว่านกแก้วแขก ก็มาทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ไอ้ปากสีส้มๆนี่ เขาว่าเป็นตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราเห็นตัวเมียนะครับผม ปากจะออกดำๆหน่อย คือปากปากไม่สวยเหมือนตัวผู้นะครับผม ต้องค่อยๆซุ่มนะครับผมเห็นเราเดิน โจ้งๆนี่ไม่ได้นะบินหนีหมดนะ เป็นนก ป่านะครับ ไม่ไม่ใช่นกเลี้ยงนะ มาทุกวันครับผม แอบมาเงียบๆ ตัวตัวปากสีส้มนี่มามาวันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียมาอีกวันหนึ่ง ช่วงนี้จะเห็นน้อยๆตัวหน่อยนะครับผม เมื่อก่อนนี่มาหลายตัว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วางไข่แล้วนะครับ ตามโพรงไม้นะครับผม อาหารหายากนะครับ ไม่ไม่เหมือนช่วงหน้าฝนนะครับ ฤดูฝนเนี่ย พืชผักอะไรเงี้ย มันจะมีนะครับ แบบข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปแอบกินของชาวไร่เหมือนกันนะครับ อันนี้แรงจัดก็มีต้นขี้เหล็กอยู่สาม สามสี่ต้นนะ มากินทุกวันนะครับผม อ่ะ อันนี้ตอนเช้านะครับ สีอาจจะไม่สดเหมือน ตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้คนละคลิปกันนะครับผม แต่มารวมกันนะ อันนี้ปากสีดำนะครับ เป็นตัวเมียนะ สงอยปากเห็นไหมครับ ไม่ ไม่เป็นสีส้มนะครับผม มากินแต่เช้าตู่นะครับ แสง เลยออกแดงๆหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ นกแก้วแขกนะครับ ผมทั้งบ้านผมเรียก แต่ส่วนมากเขาจะเรียกนกแขกเต้านะครับผม ไม่รู้ว่าขมหรือเปล่านะครับ <laughs> เรายังไม่ยังไม่ได้ลองกินนะครับเม็ด <laughs> เม็ดขี้เหล็กนะครับผมเม็ดผักขี้เหล็กขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับผม